อันนี้เป็นองค์ที่พบในกรุ เจดีย์เล็ก ซึ่งคาบกุก็เป็นคาบเดียวกับกุเจดีย์ใหญ่อะแหละ
ใช่
นะครับมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าสถานที่เก็บ มันขึ้นอยู่กับอายุของการเก็บ แล้วคาบเหล่านี้จะขึ้นมาบนองค์พระ
ตรงนี้
ต้องบอกครับว่า
สมเด็จ
อย่างนี้ ผมถือเป็นพระสมเด็จ
อ๋อ
ที่ยังไม่ได้สรุป
อืม
เพื่อนๆงงไหม ต้องบอกครับว่า ส่วนตัวผมนะเพื่อนๆไม่ต้องเอาเป็นประเด็นดราม่านะ ส่วนตัวผมเล่นพระเก่า อ่าใครถามผมอะ ผมบอกคุณเอาพระเก่ามาขายผมคุณขายได้แน่นอนถูกไหม อ่าพระสมเด็จเนี่ย ผมก็เป็นเหมือนเพื่อนๆผมก็เล่นมาก็ฟังข้อมูลเพื่อนๆนั่นแหละ ก็เล่นอะไรสมเด็จโต
อืม
แล้วก็กระโดดข้ามมาร้อยปี ถูกไหมเล่นบางขุนพรหมแล้วก็กระโดดข้ามมาอะไรกระโดดข้ามมาศูนย์เก้า
ใช่
หลวงปู่ลำพูศูนย์สองเนี่ย ยังยังแทบจะไม่เป็นหยัดเป็น ของวัดบางขุนพรหมเลย
ไม่งง
อ่า นะยังบัญญัติเป็นหลวงปู่ลำพูเลยจริงๆก็เป็นของสมเด็จวัดบางขุนพรหม
อืม
วัดใหม่อมตะรสอ่ะปีศูนย์สอง นะครับอย่างวัดเกตบาทเล่นวัดเกตเสร็จก็กระโดดเล่นเก้าห้า
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วนะครับผมอยากจะบอกเลยครับว่า สมเด็จของวัดระฆังที่สร้าง สืบต่อจากสมเด็จโตมาเนี่ยมี เอาง่ายๆนะมีอีกไม่ต่ำกว่าสิบรุ่น
เยอะมาก
เราจะเรียกเป็นรุ่นก็ได้
ใช่
แต่พระสมเด็จ เอาว่าผมตีประมาณปี สองพันสี่ร้อยยี่สิบ ถึงพศสองพันห้าร้อยเนี่ย ถูกตีเป็นเก๊เก่าตลกมาก นะครับถ้าผมเป็นคนเล่นพระแค่ขายนะผมก็เล่นเหมือนคนอื่น ผมกล้าพูดถ้าผมเป็นคนเล่นพระเหมือนแค่เหมือนคนอื่นแค่ขายอะ บางคนบอกคุณโน้ตพูดเก่งนู่นนั่นนะความรู้อย่างผมอะนะวาทศิลป์อย่างผมคุณคิดว่าผมผมผมอยู่ได้ไหม เลียแข้งเลียขาคนอื่นคือผมอยู่ใกล้ชิดถึงตรงนั้นด้วย
อืม
แต่มันไม่ใช่มันไม่มัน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 ไม่ใช่ มันต้องอนุรักษ์ นะครับ แล้วผมเป็นคนหลงไหลเวลาที่ผมอนุรักษ์เนี่ยผมเจอข้อมูลต่างๆผมจะรู้ว่าเอ้าแบบนี้ดีกว่าแบบนี้ไม่มีคนเปิดเผยเปิดเผยไว้เถอะไอ้เรื่องราคาไม่สำคัญหรอกคนฟังเขารู้เองว่าอะไรดีกว่าไม่ดีกว่า นะผมก็เลย ซื้อสมเด็จ ที่เป็นสมเด็จมีความเก่าก่อนปี สองพันห้าร้อย ไว้ทั้งหมด เพราะผมคิดยังไงก่อนปี สองพันห้าร้อย ต้องดีกว่าหลัง สองพันห้าร้อย อยู่แล้ว
ดีกว่า
ซื้อไว้ทำไมก็ทำไมอ่ะทำไมต้องเป็นแสนเป็นล้านนะก็ไม่ได้หวังไอ้เป็นแสนเป็นล้านอย่าไปไร้สาระตรงนั้น เอาแค่ว่า นะเวลาเอามาส่องอ่ะเราได้ความรู้เราก็มีความสุขละ เราส่องเราเห็นเนื้อมวลสารเรามีเยอะๆคุณถึงจะรู้ถ้าไม่มีเยอะๆไปนั่งฟังเขาพูดไม่มีทางรู้เรื่องหรอกครับ ผมก็เอาสมเด็จก่อนปีสองพันห้าร้อยทั้งหมดเนี่ยที่ผมซื้อมาเนี่ย เขาเรียกนะค่อยๆมาหาว่าอันไหนอ่ะมีวาระการสร้างที่ชัดเจนแล้วบ้าง เก้าสิบห้าเนี่ยมีวาระการสร้างที่ชัดเจนแล้วนะจ๊ะ ถูกไหมคนก็เปรียบเทียบได้เก้าสิบห้าก็ต้องดีกว่าหลังสองพันห้าร้อย
ใช่
อ่า ปีแปดห้าอินโดจีนเห็นไหม
อืม
รู้วาระการสร้างชัดเจนแล้วนะจ๊ะแพงต้องเท่ากับสมเด็จปู่เผือกกิ่งแก้วเพราะเสกด้วยกัน
ใช่ ใส่ด้วยกันพร้อมกัน
อ่านะครับ จนมาถึงอ้าวมารู้ประวัติอีกว่าเฮ้ยวัดระฆังน่ะปีเก้าสองก็สร้างแล้วนะ มีสมเด็จปู่หินอีกนะที่สร้างตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่อินโดจีนเหมือนกัน
มีเวท มีใต้วางนี้
แล้วพอมาเจอบันทึกการสร้าง ยังมีสมเด็จที่สร้างตอนเปิดเจดีย์วัดระฆังปีสองสี่เจ็ดสี่อีก
ใช่
ยังมีสมเด็จพระครูละมูลวัดสุทัศน์ สมเด็จนะฮะพระอาจารย์ช่วง วัดระฆัง ยังมีสมเด็จหลวงปู่คำวัดอมรินทร์ ยังมีสมเด็จปู่อ้วนวัดบางจากยังมีสมเด็จหลวงปู่ภูยังมีสมเด็จพระพุทธบาทปีลัน คุณเห็นป่ะ ยังมีสมเด็จนะฮะเจ้าคุณสุนทรวัดกัลยา อึ้งไหม แล้วสมเด็จเหล่านี้ไปถูกเป็นตีเก๊เก่าพระเก๊อะไม่คืนคุณไปเดินแถวร้านพระเก๊แล้วคุณเอาสมเด็จมากองดิ ไม่เหมือนพระแท้ไม่มีทางกระทำความเก่า ได้เหมือนพระแท้ นี่ก็เป็นสมเด็จอีกองค์หนึ่ง เสื้อสันขวานเปิดเท่าไหร่โอ้ผมยังไม่ได้แบ่งแฟนเพจเลยนะ
ใช่
อ่ะเดี๋ยวผมปรึกษากับแอดมินนะครับ นี่เสื้อสันขวานสี่เก้าเก้ามั้งครับ
สวย
สวย
ใส่สบาย
นี่เหมือนที่จะแบงค์ชอบใส่
ใส่ดี
แต่ยังไม่ต้องปิดนะนะครับเสื้อแอดมินยังไม่พร้อมทำงานนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยผมถามเพื่อนว่าเก่าไหม เก่า เก่าและการตัดเห็นป่ะ การตัดเนี่ยตัดด้วยมือ ตัดด้วยมืออ่ะมันถึงไม่เท่ากันเห็นไหม
ใช่
ไม่พอดีขอบไม่เท่ากัน นะครับแล้วพระสมเด็จนี้เป็นพระสมเด็จลงกรุ นี่ สมเด็จแบบนี้เป็นสมเด็จลงกรุ คำว่าลงกรุก็คือ เนี่ยเก็บไว้ในเจดีย์ อ่าเก็บไว้ใน พระประธาน
ใช่
เก็บไว้ในหลังคาโบสถ์ตรงไหนต่างๆเนี่ยที่เก็บพระไว้หลายๆปีเขาเรียกว่ากรุ
เก่ากว่าแปดห้า
เหรอแบบนี้เรียกว่ากรุเหรอไม่ต้องมากหรอกครับนะสะสมที่เก็บพระเยอะๆเขายังเรียกว่าเนี่ยออกจากกรุนักเก็บเก่าเลยเห็นไหม
อืม
อืม นี่ ก็เดี๋ยวค่อยๆแงะหาข้อมูลกันไป แต่ที่แน่ๆเอกลักษณ์ของพิมพ์ทรงเนี่ย และความเก่าแบบนี้ในยุคก่อนปีสองพันห้าร้อยอ่ะก็จะต้องเป็นสายวัดระฆังที่เดียว
ใช่
อ่าก็ตอนนี้ชี้เป็นชี้ตายไม่ได้แล้วครับ นี่ตอนเนี้ย ผมบอกเลยครับว่าใครบอกว่าเล่นพระไม่ทันตอนนี้ไม่จริงนะตอนนี้เป็นยุคที่วงการพระเครื่องเริ่มจะ reset นับหนึ่งใหม่ด้วยซ้ำ
ใช่
จริงๆ เพราะเรามาเริ่มนับหนึ่งใหม่ในยุคที่เราสามารถหาข้อมูลกันได้ นะฮะ ตอนเนี้ย สิ่งที่ พ่อค้าพระพูดกันมาเนี่ย อะไรที่ไม่จริงเนี่ย คนเริ่มไม่ซื้อไม่เช่าแล้วเห็นไหม
ใช่
อะไรที่เป็นข้อมูลที่มีหลักฐานเนี่ย คนเริ่มกลับมาเล่นแบบนั้น แล้วเห็นไหมครับว่าณปัจจุบันเนี่ยอย่างเหรียญพ่อสุดอย่างเงี้ยทุกวันนี้คนซื้อแต่แบบนี้นะ คุณคิดว่าไม่จริงคุณไปถามในสนามพระคุณลองไปแกล้งเดินสนามพระดูก็ได้แล้วคุณเอาเหรียญนี้ไปเนี่ยมีแต่คนขอซื้อ
ใช่
เพราะเหรียญนี้เป็นบล็อกที่รับจากมือหลวงพ่อก็คือข้อมูลมาจากคนที่เขายังมีชีวิตอยู่เขายังไม่ตายอ่ะเขาบอกได้
ใช่
เหมือนกับเหรียญพ่อแดงไม่มีห่วงปัจจุบันนี่มีคนเอาไปทำคลิปกันเต็มแล้วคนที่รับกับมือหลวงพ่อก็มาออกมาบอกกันเต็ม คนฟังแล้วเขาก็ซื้อแต่พ่อแดงไม่มีห่วงนะสิ
ใช่
ถูกไหมเพราะมันยังถูกไงเพราะแน่นอนพอเวลาชัดเจนปุ๊บเนี่ย มันก็ต้องแพง
พอสุดเท่าไหร่ครับวิธีวัฒน์
พอสุดพิธีวัฒน์เอา สี่พันหนึ่งร้อย บาท สี่พันหนึ่งร้อย บาทถ้าพิธีวัฒน์ไม่ได้แขวนเป็นจริงเป็นจังผมอยากให้เก็บเลี่ยมนี้ไว้
อ่า
เลี่ยมสามสีแบบเนี้ย
ครับ
ผมตอนนี้ผมสะสมงานเลี่ยมนะผมไม่ให้น้องผมแกะเลยถ้าไม่จำเป็นจริงๆเพราะว่างานเลี่ยมแบบนี้มันก็จะเป็น
ใช่ ปิด
ครับขอบคุณครับพิธีวัฒน์งานเลี่ยมแบบนี้ก็จะเป็นการอนุรักษ์อีกอย่างหนึ่งเหมือนกัน นี่ก็บล็อกที่ไม่ได้รับจากมือหลวงพ่อเหรียญละแสน แล้วคนก็มาหันซื้อไปที่เพราะรับจากมือหลวงพ่อเหมือนกันแต่ยังหลักพันไง แล้วเขาเรียกว่าดัชนี พระที่องค์เป็นแสน ราคาลดลงไม่มีใครซื้อแต่แบบนี้ราคาขยับสูงขึ้นอ่ะ นะครับ
สมเด็จแบ่งบูชาเท่าไหร่ครับ
สมเด็จแบ่งบูชาเท่าไหร่
เออพี่สุรินทร์สมเด็จองค์นี้เท่าไหร่
ผมบอกอะไรอย่างได้ไหม
อืม
ว่าสมเด็จอันนี้นะ ในในกลุ่มเซียนพระเรียกเป็น กรุเจดีย์เล็ก
อ่าใช่กูเจดีย์เล็ก
นะครับ อ่าผมต้องบอกกันว่าสมเด็จอันเนี้ยในวงการ เล่นเป็นพระบางขุนพรหมกรุเจดีย์เล็ก
บางคนผมกูเจดีย์เล็ก
บางคนงงอะไรคือเจดีย์เล็กหมายความว่าพระของสมเด็จท่านเนี่ย
อืม
ถูกไหมฮะ
อืม
คนก็จะเอาไปบรรจุไว้ในเจดีย์
ใช่
ซึ่งเจดีย์ก็จะมีเจดีย์ขนาดใหญ่ และเจดีย์ขนาดเล็กลงมา
อืม
อ่าซึ่งตอนบรรจุเนี่ยเขาบรรจุพร้อมกัน แต่ตอนที่ไปค้นพบค้นพบไม่พร้อมกันนี่โอเค อ่าแต่ตอนค้นพบเนี่ยเขาค้นพบไม่พร้อมกัน เขาก็เลยบอกว่าอันเนี้ยพบในเจดีย์ใหญ่
ใช่
อันเนี้ยพบในเจดีย์เล็ก ให้คุณไปวัดระฆังตอนนี้นะครับคุณก็จะรู้ว่าในตามเจดีย์ในวัดระฆังทุกเจดีย์
อืม
และช่องกำแพง
อืม
ก็จะมีพระบรรจุอยู่
มีมี
อ่า นั่นแหละครับนี่อันนี้เราเขาก็เลยบอกว่าอ่าแบบนี้นะพบในนะเจดีย์เล็กนะอยู่ในเจดีย์เล็ก
ใช่
นี่เพื่อนๆก็จะเจอเห็นไหม คาบกรุแบบนี้ เป็นคาบกรุที่แข็งแรง
ใช่
นี่
อืม
ขัดไม่ออกล้างไม่ออกนี่เป็นคาบกรุที่แข็งแรงนะการตัดด้วยมือ โอ้นะครับอ้าวนี่
ชัดเจนครับเหนือออกส้ม
ต้องก็คือในความเก่าเห็นไหม
ๆอืม
เขาก็จะเก่าอ่ะเก้าห้าไง อ่าเก้าห้าเป็นพระที่ไม่บรรจุกุถามว่าเก้าห้าลงกุมีไหมก็ตั้งแต่ปีสองสี่เก้าห้าวัดไหนได้ไปนะอย่างวัดประชาเนี่ยดีนะท่านไม่เอาไปใส่ไว้ในเจดีย์ท่านใส่ท่านใส่ไว้ในบาตรเอาไว้ในห้องวัตถุมงคล
อืม
ก็เรียกก็เลยไม่ค่อยขึ้นคาบ
ใช่
แต่ผมเชื่อว่ามีหลายวัดที่เอาไปใส่ไว้บนหลังคา
อืม
โบสถ์
อืม
ที่แจกไม่หมดก็เยอะแยะเพราะว่าศิษย์สมเด็จสายสมเด็จโตเนี่ยที่มาเสกเก้าห้าที่วัดระฆังเนี่ย
อืม
ก็ได้ไปกันหมด
เยอะเยอะ
อ่านะครับ
รอเลยครับ
อ้าวใครอยากได้ อันนี้เป็นธรรมชาติไหมการปาดการตัด ดูคาบ
อยากได้ครับเจดีเล็กประมูลแล้วกุพระแก้วมีจริงไหม
จริง
มีจริงใส่วางแล้วก็
จริงล้านเปอร์เซ็นต์
ต้องอ่านหนังสือเลยเนี่ย
นี่
แก้ว
เห็นไหมคาบกู่ที่ขึ้นน่ะเหมือนกายรู้ไหมเหมือนกับไขพระพุทธบาทปิลัน
อืม อ่าใช่
เพราะพระปิลันน่ะก็เจอตามเจดีย์เหมือนกันนะ
ใช่
นะฮะพระปิลันก็เจอตามเจดีย์เหมือนกันนี่
เวลาธรรมชาติอะไรพวกนี้
อ่าขายแบบนี้สบายใจไหม เพราะขายแบบนี้ ทำไม่ได้
ฟองเต้าหู้ผิวยังสวยเลยครับเหมือนพระโดนน้ำ
อ่านะครับอ่ะโอเคเนี่ยคุณดู
เนื้อเหมือนบางคุณพรม
ก็บางคุณพรหมคือจริงๆเราเรียกว่าพระสมเด็จโตดีกว่า
ใช่
เราจะเข้าใจง่ายกว่าแยกเป็นวัด
หนึ่งนาที
อ่ะนี่
ใครอยากได้กดโอเคมาครับบางคุณพรม
สองนาที
สองนาที
คือ คือจริงๆอ่ะทำจะทำยังไงให้เราเรียกพระสมเด็จโตได้หมดนะพอเรียกแยกเป็นวัดอ่ะ ถูกปะ คือจริงๆทุกวัดอ่ะ เป็นพระพิมพ์สลับขากันหมดนี่แหละ
ต้องไล่อยู่ก่อนครับแล้ว
อ่า นะครับ
เพราะว่าแต่ละสูตรไม่เหมือนกัน
อ่าคือต้องบอกครับว่า
ครับ อืม
ถ้าเราเข้าใจว่า เรียกเป็นพระสมเด็จโตมักจะพบในวัดนั้นมักจะพบในวัดนั้นมันง่าย
อืม
แต่ถ้าเรียกเป็นพิมพ์ของวัดนั้นเลยอ่ะมันไม่ใช่ไง
ไม่ใช่เลย
นะครับอันนี้เป็นนะพระสมเด็จที่พบในกรุเจดีย์เล็ก
ใช่ โอเคพี่ธิติพรพี่พงประสิทธิ์
อ่ะ ครับ
พี่สุภวิทย์
อันนี้เป็นองค์ที่พบในกรุ เจดีย์เล็ก
เปิดแรกมาเวลาเดินครับ
ซึ่งคาบกุก็เป็นคาบเดียวกับกุเจดีย์ใหญ่อะแหละ
ใช่
นะครับมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าสถานที่เก็บ มันขึ้นอยู่กับอายุของการเก็บแล้วคาบเหล่านี้จะขึ้นมาบนองค์พระ
มาแล้วครับเปิดแรกหนึ่งหมื่นห้าพันบาทกดไปเลยครับพี่
อ่ะนะครับ ซึ่งเขาก็เล่นหากันเป็น <laughs> คือเขาก็เอาไปขายกันเป็นกุเจดีย์ใหญ่หมดนั่นแหละ แต่จะมีอะไรรู้ไหม ไปเอายุค อื่นน่ะมาเข้าประวัติกุเจดีย์เล็ก ส่วนกุเจดีย์เล็กก็เอาไปขายเป็นเจดีย์ใหญ่หมดนั่นแหละ อ่ะโอเคครับก็ เล่าให้ฟัง นี่ครับ ผมประกันแท้ให้ตลอดชีวิต พี่วิสิตข้างในลุยกันเลยครับนี่ เห็นปะแล้วเขาตัด จะเห็นแล้วว่าตัดโยไปโยมาเหมือนพ่อปานยุคต้นเห็นไหม
ใช่
เนี่ยตัด แล้วคราบที่ขึ้นเนี่ยคืออะไรเป็นคราบกุที่ขึ้นปิดรอยตัดหมด ผมอยากให้เพื่อนๆเห็นรอย กระเทาะ รอยกระเทาะนี่แก่งเป็นหินเลยนะ แก่งเหมือนชามกระเบื้องอะนะครับเนี่ย ปาด นะครับตัด สวยด้วยสมบูรณ์ หืม ไม่มีอะไรให้งงเลยพี่บรรลบถ้าเรา นะฮะอันไหนที่มีประวัติชัดเจนแล้ว ก็เล่นก่อน
ใช่
อันไหนที่ไม่ยังยังหาวาระการสร้างชัดเจนไม่ได้ซื้อถูกไว้ก่อน แต่อย่างเงี้ยชัดเจนเขามีวาระ เป็นที่เรียบร้อย ผมเห็นราคานี่ ยังซื้อบางขุนพรหมศูนย์เก้ายังซื้อ
ราคาสุดท้ายอยู่ที่สามหมื่นเก้าพันบาทครับ มาสี่หมื่นแล้วนะครับ
นะครับ ภาษาคือพระยัดยัดกุยัดวัดใช่ไหม คือถามว่าอ่าถ้าเกิดว่าเป็นเอาพระเก๊เข้ามาสำรองในประวัติอ่ะ แบบเขาจะเรียกว่าพระยัดแต่ถ้าพระที่แตกมาจากกรุนั้นคือชัดเจนแต่ตอนนี้ผมย้อนเฮ้ย โอ้โห ราคาเริ่มรับไม่ได้อีกแล้วเพื่อนๆ
มาที่สี่หมื่นสองนะครับ
อันนี้ราคาเริ่มรับไม่ได้อีกแล้วครับ
ปิดแล้วนะครับ ปิดที่พิชาอธิเมศนะครับ สี่หมื่นสามพันบาท
พี่ชา
ใช่
โอ้โหครับ
ศูนย์ข้าวยังแพงกว่าเลยพี่พิชา
อืมนะครับ
โอ้โหยาดมครับอาจารย์ อาจารย์ต้องป้องกันตับพี่ธิวัฒน์บอกยินดีด้วยครับพี่ชาบอกขอบคุณครับ อาจารย์ลืมเขียนใส่มือแน่ๆพี่สุรพงศ์ครับ
ใช่
โอ้โห
ต้องบอกว่า เรื่องราวของพระ เนี่ยกรุเจดีย์เล็กเนี่ย ไป search Google ดูก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อน
ใช่
วางไม่ลง แต่เพื่อนๆต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าถ้าผมบอกว่าอันเนี้ยอ่าจะบอกไงดีว่าเจ้าแบงค์
ครับ
เราบอกว่าโอเคอันเนี้ยวัวบรามันไม่ใช่ว่าจะไปชี้วัวไทยเป็นบรามันก็ได้ไม่ใช่จะไปชี้ฮินดูบราซิลเป็นบรามันก็ได้
อืม
ไม่ใช่ว่าจะเอาอะไรมาบอกเป็นบรามันก็ได้คุณต้องรู้ว่าวัวบรามันจริงๆอ่ะคือแบบไหนบางครั้งอ่ะเขาไปเอาพระเก๊ถูกป่ะ
อืม
แล้วก็มาลงรูปเขียนว่ากุเจดีเล็ก
ใช่
คุณไปคิดว่าเออแบบนั้นน่ะมันเป็นกรุเจดีเล็กจริงๆซึ่งไม่เหมือนแบบในมือเนี่ยคือจริงๆครับคำว่าพระกรุคือต้องมีคราบกรุก่อนซึ่งคราบกรุมันก็เหมือนกับสนิมแดงในพระท่ากระดานน่ะซึ่งให้พิมพ์มาเรียนแบบได้แต่สนิมแดงของพระท่ากระดานทำได้ไหมอ่าฉะนั้นในสมเด็จที่เขาบรรจุกรุคุณก็ต้องมีคราบกรุอ่าถ้ามีคราบกรุแล้วแล้วคราบกรุนั้นน่ะเพิ่งมีเพิ่งทำหรือเป็นคราบกรุที่อยู่ข้างในนั้นมาเป็นร้อยปีแล้วอ่าหลายสิบปีแล้วออกมาใช่เป็นร้อยปีเพราะแตกปีนะฮะหนึ่งกว่าอ่าแต่ใส่มาตั้งแต่ปีสองพันสี่ร้อยสิบฝ่า
อืม อื
อ่าก็เกือบเกือบร้อยปีอะ
ม ใช่
ว่าคราบกรุแบบนี้อ่าแล้วจะรู้ได้ยังไงว่าคราบกรุเนี้ยมันอายุเท่าไหร่คุณก็ไปเทียบเคียงกับนะไขในบางขุนพรหม
อืม
กุปีสองพันห้าร้อยใช่ป่ะหรือไปเทียบกับคราบกุของวัดเงินคลองเตย
อืม
หรือไปเทียบกับไขของพระปิลันก็เปรียบเทียบได้ในระดับหนึ่งฉะนั้นการได้แขวนนะครับพระที่มีคราบกรุแบบนี้เราสบายใจเรื่องว่าความเก๊ไปแล้วเก๊ทำไม่ได้ถ้าเก๊ทำได้ก็พิมพ์พระมันทำได้เขาก็ทำคราบกรุนี้พระเก๊ได้หมดแล้วแหละไม่ได้อ่าเหมือนว่ากลางคลองคอยตอนแรกมีคนเอามายัดแต่พอเอาเข้าจริงว่ากลางคลองคอยมาเทียบคนละเรื่องกับพระไอ้สีดำๆที่เอามายัด
อืม
อ่ะอันนี้ก็เป็นที่เรียบร้อยนี่ครับหนักอึ้งวันนี้ผมทำพระหลวงพ่อดำหล่นนึกว่าเป็นสำริดแต่พอหยิบขึ้นมาพระแตกเนื้อในเป็นเกล็ดขาวเอามาล้างน้ำมะนาวอ้าวอันนั้นก็ต้องเป็นเมฆสิทธิ์สิครับ
โอ้โหชัดเลย
อ่ะนี่